สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ วันนี้คือจะมาสอนเพิ่มเติมเนาะวันก่อนสอนไว้หน้ากลุ่มเรื่อง การวิเคราะห์ดูกราฟ ว่าเวลาเราดูกราฟเนี่ยเราจะต้องดู จากราคาปัจจุบันหรือจุดที่เราจะเข้าเปิดเนี่ย นะครับผม ดูให้เป็นวงกลมนะครับ บางทีเราดูกราฟเนี่ยถ้ามันยังเข้าเปิดไม่ได้นะ ถ้ามันยังคือไม่ได้เป็นที่หัวกราฟ หรือว่าตามที่สอนไว้ใน 217ถึง221นะครับผม ถ้ามันยังไม่ได้เป็นที่หัวกราฟ หรือว่ายังจุดจังหวะยังเข้าเปิดไม่ได้เนี่ยให้เรารอจังหวะดูมองมันเป็นวงกลมแบบนี้คือกราฟมันจะวิ่งเป็น cycle แบบนี้แหละขึ้นลงขึ้นลง เพราะฉะนั้น เราจะต้องมองจุดศูนย์กลางนะครับ ก็คือจุดราคาปัจจุบัน หรือ จุดที่มันวิ่งปัจจุบันนั่นแหละ แล้วก็ให้มองเป็นวงกลมแบบนี้ <coughs> ขึ้นอยู่กับ histogram ด้วยนะ เราก็อาจจะรอให้กราฟลงมานิดนึงนะครับผมค่อย buy หรือถ้า histogram เป็น sell คุณก็รอให้กราฟมันขึ้นไป คุณถึง sell ประมาณนี้นะครับผม ก็เรื่องนี้สอนไว้ที่หน้ากลุ่มนะครับผม แค่แบบ อยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็น cycle นะ หรือว่าเป็นวงกลมเป็น circle แบบนี้นะครับ รอกราฟลงมาหรือรอกราฟขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับ พยายามหมายถึงว่า <coughs> ถ้าจุดเข้ายังไม่ได้ ให้รอเข้าจังหวะที่มันเป็นหัวกราฟ หรือว่าจังหวะที่กราฟเข้าได้ แต่ให้อยู่ในวงกลมเนี้ยในระยะวงกลมบริเวณนี้นะครับผม คือแล้วมันจะวิ่งอยู่ในประมาณเนี้ยถึงแม้มันจะเลยวงกลมออกไปก็ได้ แต่เดี๋ยวมันก็ต้องกลับเข้ามา มันจะมาอยู่ในวงกลมประมาณนี้แหละนะครับผม คือมันจะอยู่ในช่วงเนี้ย มันจะวิ่งวนอยู่ในช่วงนี้นะครับผม นี่คือวิธีสังเกตวิธีการดูกราฟนะครับ เดี๋ยวจะ แนะนำเทคนิคสูตรใหม่ให้ไปทดลองดูนะครับ โอเค สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ จะให้สูตรใหม่นำไปลองแป๊บนึง อันนี้ผมเพิ่งเปิดตะกี้นี้ครับ AUD CAD กับ GBP CHF ที่บอกหน้ากลุ่มไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสูตรใหม่แป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้นะครับผมนำ price frame ที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับผม ก็คือตอนนี้ผมจะดู RA 300เนี่ยแทนที่ RA 80นะครับผม ก็คือทุกอย่างที่สอนไปทุกอย่างใช้เหมือนเดิมหมดสูตรทุกอย่างดูเหมือนเดิม sentiment ดูเหมือนเดิมเรื่อง sentiment เนี่ยบางคนอาจจะ เทรดสวน sentiment ก็ได้หรือบางคนอาจจะเทรดตาม sentiment ครับผม สมมุติตอนนี้ sentiment แนะนำ buy 64%นะครับผม บางคนอาจจะรอเทรด sell นะครับ ก็คือการสวน sentiment หรือบางคนอาจจะรอเทรด buy ตาม sentiment ก็ได้ อันนี้คุณต้องเลือกเอาว่าคุณจะเทรด ตรงกับ sentiment หรือคุณจะเทรดตรงข้ามกับ sentiment นะครับผมขึ้นอยู่กับ histogram หรือกับสูตรอะไรด้วยนะครับผม คุณจะรอ sentiment ด้วยก็ได้ หรือว่าคุณจะเทรดตรงข้าม sentiment ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง จะทำสองอย่างไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ ทุกอย่างใช้สูตรเหมือนเดิมวิเคราะห์เหมือนเดิมการเข้าเหมือนเดิมการเข้าจุดเปิดจุดเปิดที่สำคัญจะต้องดูใน EP 217ถึง221 เรื่องนี้สำคัญมากนะผมจะต้องดูย้ำว่าต้องดู EP 217ถึง221 ให้ครบนะผมเรื่องของจุดเปิดในการเข้าหัวกราฟ ตรงนี้จุดเปิดจะต้องเป๊ะมากๆนะครับ เรามาดู RA 300 ผมตอนนี้แนะนำ อยากให้เอาไปทดลองดูก่อนนะครับ ยังไม่สรุปว่าดีมากแค่ไหนยังไง แต่ว่าอยู่ในช่วงทดลอง แต่เท่าที่ทดลองมานะตอนนี้เนี่ย วันหนึ่งก็ เปิดปิดได้หลายรอบมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจะทำเนี่ย สิ่งที่เราต้องการ จะให้ประสบความสำเร็จก็คือต้องการลดการติดให้มากที่สุด ตั้งแต่ใช้สูตรกลับหัวมาเนี่ยยังติดไม่เกิน 3-4 อาทิตย์ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แต่เราต้องการให้ย่น scope ระยะเวลาลงมา คือ ให้ติดเกิน 1 เดือนเนี่ยน้อยลงมาที่สุด ให้ติดเกิน 3 อาทิตย์น้อยลงมาที่สุด ให้ติดเกิน 1 อาทิตย์น้อยลงมาที่สุด นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะพัฒนาทำนะครับผม ซึ่งณตอนนี้มันก็สำหรับสูตรกลับหัวมันก็ดีมากๆอยู่แล้ว และการที่ทุกคนเข้าจุดเปิดตาม EP 217ถึง221 เนี่ยก็ดีมากอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นจุดเปิดสำคัญมากๆ EP 217ถึง221 ต้องดูก่อนนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเหมือนกัน ผมใช้สูตรกลับหัวนะครับผมใน RA 300 ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มันhistogram บอกให้ sell เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรอให้กราฟขึ้นไปอย่างที่บอกตะกี้เลยนะครับ เป็นวงกลมขึ้นที่ดูให้มันเป็นวงกลมคือ รอมันขึ้นไปค่อยกด sell นะครับ รอเข้าที่ หัวกราฟสีเขียวดีๆ แล้วค่อยกด sell แบบตรงนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอก่อนสำหรับตัวนี้ บางคนอาจจะตั้ง sell limit เอาไว้ก็ได้ ถ้าตั้ง sell limit อย่าลืมว่าจะต้องตั้งเกินยอด high เดิมนะครับ high เดิมอยู่ตรงนี้ sell limit คุณอาจต้องสูงกว่านี้นะครับ ขึ้นไปอีกสักนิดนึง อันนี้อาจจะต้องกะเอานะครับ มันไม่ตายตัวตรงนี้คุณจะต้องกะเอาโดยประมาณเอานะครับ ก็คือตอนนี้แนะนำให้ใช้ <coughs> RA 300 นะครับ มันจะ backtesting ไปได้ไม่ไกลมากสำหรับ RA 300 ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่นะครับ ในบางตัว แต่ว่ามันก็สามารถทำได้ใช้ได้ คือเรามาเน้นดู ปัจจุบันมากกว่าว่า เอ๊ะ <coughs> มันเข้าได้ยังลักษณะกราฟเป็นยังไงนะครับ เราจะมาดูจากจุดต่ำสุดเป็นจุดสูงสุดของ RA 300 ตอนนี้นะ สเกลมัน <coughs> average อยู่ที่ 1,000 กว่า pip นะผมดูด้านล่างจอนะครับ 1,000 กว่า pip เพราะฉะนั้น ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็กว้างมากๆนะครับ โอกาสทำกำไร ถ้าคุณเข้าเล็กๆ น้อยๆ ตามจุดเปิด ที่ย้ำให้ดูว่า 217 ถึง 221 เนี่ย ถ้าคุณเข้าเล็กๆ น้อยๆ ตามจุดเปิดเนี่ย แค่นิดเดียวนะผมแค่แป๊บเดียวเนี่ย แค่นิดเดียวมันก็สามารถกำไรได้แล้วนะครับนี่ผมตั้งไว้ที่11 pip นะให้ดู11 pip นะครับผม แค่นิดเดียวก็สามารถที่จะเป็นกำไรได้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น แต่สำคัญคือต้องรอ histogram กระโดดออกจากภูเขาแล้วก็อย่าเทรดตรงข้ามกับ histogram แล้วกันนะครับผม อย่างนี้ histogram รอ buy นะครับเป็น buy เพราะนั้นคุณต้องรอให้มันลงมาก่อนตรงนี้มันอยู่ตูดกราฟอย่างที่บอกคุณต้องรอให้มันลงมาที่หัวกราฟแท่งสีส้มดีๆถึงจะ buy หรือคุณจะตั้ง sell limit ไว้ ที่ต่ำกว่า low เดิมก็ได้อาจจะตั้งไว้สักประมาณตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมันเคลื่อน อาจจะตั้งไว้สักประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับ buy limit เรามาดูว่า เพราะว่า300 RA 300เนี่ยแท่งหนึ่งวิ่งที่300 pip ก็คือ 3,000 จุดเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำกำไรเนี่ยมีสูงขึ้นและสูงขึ้นมากๆนะครับผมผมจะดูแท่งหนึ่ง300อันนี้200กว่า pip เพราะว่าแท่งหนึ่งมันประมาณ300 pip แล้วผมขึ้นขึ้นลงลง ก็คือ 3,000 จุด เพราะฉะนั้นโอกาสทำกำไรเนี่ย หนักมากแล้วผมโอกาสทำกำไรขึ้นมาตอนเนี้ย สูงมากจาก RA 80 พัฒนาขึ้นมาตรงนี้เลยผม ตอนแรกเนี่ยไอตัวพวกนี้มันใช้ไม่ได้นะมันสุดที่ RA 100 หลังจาก RA 1 ตอนนั้นเนี่ยเรามีแค่ RA 80 RA 100 RA 100 ก็แทบจะดูไม่ค่อยได้เลยบางตัวกราฟไม่ขึ้นด้วยซ้ำ และหลังจากนั้น ถัดจาก RA 100 ขึ้นไปเนี่ยดูไม่ได้เลยสักกราฟเลยแต่หลังจากอัปเดต ช่วงก่อนแอปเราอัปเดตมามันเปลี่ยนสเกลขึ้นมา RA 100 RA 300 RA 500 ดูได้หมดเลยตั้งแต่ RA 500 ขึ้นไปก็จะเริ่มดูไม่ค่อยได้ละแต่ RA 500 RA 300นั่นก็ยังพอดูได้อยู่ RA 300 เนี่ยดีมากเลยดูได้นะครับชัดเจนเลย ผม add ไว้อยู่ RA 500 RA 1000 ตรงเนี้ย แล้วก็ลงไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มดูไม่ค่อยได้แล้วมันเริ่มไม่เห็นกราฟเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับมันจะเริ่มเป็นแบบนี้ เนี่ยมันจะเริ่มไม่ดูไม่ได้นะครับผมมันไม่เห็น histogram แต่อย่างที่บอกถ้าไอ้ price frame ใหญ่ๆเนี่ยมันใช้ได้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความแม่นยำสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม พัฒนาไปเรื่อยๆตอนนี้ ไอ้800ก็ยังบางตัวเนี่ยก็ดูไม่ค่อยได้นะผมมันแล้วแต่คู่ด้วย อันนี้มันยังพอได้บ้างนะผม แต่ถ้าจะให้ดีเลยตอนนี้ก็คือน่าจะแนะนำ RA 500 กับ RA 300 เอาไปลองดูว่าเอ๊ะลองใช้แล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับผม ตะกี้พูดถึง ลองแค่ดูตรงนี้สิสมมติถ้าคุณ buy คุณ buy สมมติ buy ตรงนี้ buy ตรงแท่งเต็มบางทีเราอาจไม่ได้ buy แท่งเต็มหรอกเรามันเห็นเป็นสีส้มลงมาที่หัวกราฟก็อาจจะ buy อยู่แค่ตรงนี้แต่บางทีมันก็ไปต่อแล้วอย่าลืมว่าหัวกราฟเนี่ยมันยังพุ่งอยู่มันกำลังมุ่งหน้าไปยังทิศทางนั้น ถ้าคุณเข้าตอนที่มันพุ่งพุ่งพุ่งอยู่หรือกำลังเร็วเนี่ยมันอาจจะไปต่อได้แต่ถ้าคุณเข้าตอนที่มันนิ่งๆแล้วเฮ้ยมันอาจจะเริ่มกลับตัวประมาณนี้นะครับผม สมมติว่าคุณเข้า buy ตรงนี้ 460 pip นะครับผม เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ถ้าปล่อยยาว แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ปล่อยยาวเท่าไหร่แต่ถ้าคุณจะปล่อยยาวนะครับผมสมมุติถ้าตรงนี้ histogram เป็น sell นะผมแล้วคุณเข้า sell ก็พันกว่า pip นะครับผมพันกว่า pip เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเก็บกำไร มีสูงนะครับ ค่อนข้างที่จะตรงกับ histogram ด้วย ไม่ใช่อะไรเวลาคุณเข้า สมมติ histogram นี้เป็น buy เห็นไหมกราฟ buy Histogram บอกให้ sell ตรงนี้ คุณก็รอให้มันเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปค่อยกด sell มันก็สามารถที่จะกำไรได้คุณเห็นตรงนี้เลยไม่ต้องไปไหนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ histogram บอกให้ buy ครับถ้าคุณ buy ตอนที่มันเป็นแท่งสีส้มลงมาตามที่หัวกราฟตามที่สอนใน EP 217 ถึง 221 เนี่ย ถ้าคุณเข้าตามนั้น โอกาสมันก็ขึ้นมากำไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถถือรอได้ มันถือรอได้และไอ้เรื่องติดนี่เป็นเรื่องปกตินะครับผม มีออเดอร์ติดมีอะไรเป็นเรื่องปกติ ตรงนี้ก็เป็น buy ก็ค่อนข้างที่จะตรง histogram ตรงมากๆนะครับผม นี่เป็นสูตรกลับหัวนะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ดู histogram ดู crossover ดีๆนะครับ ดูแรงขึ้นแรงลงของ ACO Awesome แล้วก็ดู Stoch เข้ามาช่วย Stoch เนี่ยช่วยได้เยอะมาก น้ำเงินอยู่ใต้แดง แสดงว่ากราฟจะขึ้น น้ำเงินอยู่บนแดงแสดงกราฟจะลงนะครับ Stoch จะบอกเรา เพราะนั้นเราหาจังหวะเข้าในกราฟดีๆนะครับ จะต้องศึกษา EP 217ถึง221 มาให้ดีเลยนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องมานั่งดูใน list นั่งดูตาม list ของเราเหมือนเดิมแล้วผมแล้วก็คัดคู่ที่น่าเทรดที่สุดออกมาเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ผมพยายามดูว่าเอ๊ะมีคู่ไหนน่าเทรดจะได้กดเข้าไปนะครับ แต่อาจจะต้องรอเคลียร์พรุ่งนี้ก่อนนะครับ ยังไม่มีอะไรที่จะน่าเข้าได้นะครับ นอกจาก 2 ตัวนี้ก็คือ GBP CHF กับ AUD CAD ที่นั่งดูไว้แล้วก็กดเข้าไว้นะครับ ตรงนี้ก็เข้า sell ได้นะครับ แต่ว่าเข้าไปแล้วก็ต้องรอก่อนนะครับผม รอก่อน EUR AUD ผมก็รออยู่นะครับ เดี๋ยวก็มาครับ ก็คือนิดเดียวมันก็สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ เพราะว่าสเกลมันค่อนข้างใหญ่ มันเป็น RA 300 นะครับ ก็มีอะไรลองเอาทดลองตามนี้ อย่างที่บอก sentiment บางคนจะรอเข้าตาม sentiment นะก็ได้ หรือจะรอเข้าสวน sentiment ก็ได้นะครับผม แต่อย่าสวนทางกับ histogram นะ histogram สำคัญกว่านะครับผม อย่าเข้าสวนทาง histogram นะครับ เลือกเอานะครับ ว่าจะเอ๊ะเราจะเทรดตาม sentiment หรือเราจะเทรดสวนทางกับ sentiment ได้ทั้งสองนะ แล้วแต่ว่าเราจะเป็นคนเทรดสวนหรือเทรดตาม sentiment นะครับผม พยายามดู histogram ดีๆนะครับผมถ้า histogram ไม่ได้ไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเข้าไม่จำเป็น อย่าเข้าอย่าไปไม่เราจำเป็นต้องเปิดนะครับผมหรือบางทีเวลาเห็น sig หน้ากลุ่มหรือผมบอก sig หน้ากลุ่มหรือใครบอก sig หน้ากลุ่มถ้าเราเห็นแล้วเอ๊ะเรายังสำหรับเราเราดูกราฟความคิดเรายังไม่โอเค ก็ยังไม่ต้องเปิดยังไม่ต้องเข้า เอาที่เรามั่นใจเอาที่เราเห็นชัดเจนค่อยเข้านะครับผม เอาที่เราเข้าใจมากๆที่ตามที่เราเข้าใจเนี่ยแล้วค่อยเข้าออเดอร์นะครับผม แนะนำเก็บที่8 pip ถึง 11 pip เหมือนเดิมนะครับ7 pip 8 pip 9 pip 10 pip 11 pip เก็บตามนั้นนะครับ7 pip ขึ้นไปนะครับ พยายามเก็บที่7 pip ขึ้นไปจนถึง 11 pip นะครับ TP โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม เอาไปลองดูนะ ทดลองดูแล้วไง ได้ผลยังไง ก็ส่งการบ้านบอกหน้ากลุ่มกันนะครับ RA 300 นะครับ แนะนำใช้ RA 300 แทนที่ RA 80 ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับผม โอเคนะครับ แค่เอาคำว่า RA 300 ไปแทนที่คำว่า RA 80 เท่านั้นเองนะครับผม เราจะใช้ RA 300 RA 500 เป็น price frame หลักนะครับ ตอนนี้แทนที่ RA 80 นะครับสำหรับท่านที่จะเทรดใน RA 300 อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับผมทดลองดูใช้ในแค่ใน RA 300 เปิดในนี้ทดวิเคราะห์ในนี้ ทดลองนี้ฝึกในนี้เทรดในนี้ไปเลยก็ได้นะครับผมหรือคุณจะเอา RA 300 เป็นตัวตั้งแล้วไปเทรดใน price frame เล็กไปเปิดใน price frame เล็กก็ได้เช่นกันนะครับผมได้ทั้งสองแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนว่าคุณจะวางแผนเทรดยังไงเอาให้มันดีเอาให้ตัวเองทำกำไรได้นะครับพิจารณาดูวิเคราะห์ดู นำไปพลิกแพลงแก้ไขปรับปรุง แล้วก็พิจารณาวางแผนเทรดของตัวเองดู แต่ที่สำคัญอย่าลืม คัดออกจาก list นะครับผม ว่าแต่ละวันต้องนั่งดู list หลาย ๆ รอบเลยนะครับว่า เอ๊ะ มันมีคู่ไหนน่าเทรดแล้วก็จดออกมาแล้วคัดออกมาหาคู่ที่น่าเทรดที่สุดแล้วค่อยเข้าเทรดนะครับผมหรืออาจจะรอดูใน Data แล้วก็ค่อยเข้ามาดูใน list แล้วก็ค่อยดูวิเคราะห์กราฟ แล้วค่อยมาดูใน histogram แล้วค่อยตัดสินใจเข้าเทรดก็ได้นะครับผม ก็ไปวางแผนเทรดดูนะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณครับ